รถกระบะตอนเดียวนะครับ ราคาไม่ถึง สี่แสนนะครับ วันนี้เราจัดเป็นโปรโมชั่นพิเศษพิเศษให้เลยนะครับ ราคาไม่ถึง สี่แสนนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ ท่านใดที่หารถกระบะตอนเดียวอยู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ คันนี้นะครับ Revo สองจุดสี่ นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เอาไปเลยครับ ราคาพิเศษ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่ง เจ็ดพัน ต้นๆนะครับ ภายใน Toyota Revo ปี สิบเจ็ด นะครับ ภายในสีดำเบาะหนังนะครับ เกียร์ ห้า สปีดนะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด เครื่องยนต์เดิมนะครับ ดูรูปเพิ่มเติมนะครับ ทักมานะครับ เดี๋ยวส่งให้ดูนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ส่ง เจ็ดพัน ต้นๆฟรีดาวน์นะครับ ตัวนี้เผาเดิมนะครับ เผาเดิม เผาเดิมนะครับ เผาเดิม ส่วนคันนี้ D-Max สามพัน ปี สิบแปด นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้นะครับ เพลาลอยเสริมแม็ก ล้อบรรทุกพร้อมแล้วนะครับ เสริมแหนบบรรทุกหาข้อใส่ได้เลยนะครับ หาข้อใส่ได้เลยทั้งสองคันนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ภายใน D-Max นะครับ สวยๆ สภาพยังสวยเลยครับ ภายใน D-Max นะครับ เบาะหนังนะครับ เครื่องเดิม ดูรูปเพิ่มเติมนะครับ ทักมาในเพจนะครับ เดี๋ยวส่งให้ดูนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ Revo สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ D-Max สามพัน ปี สองพันสิบแปด นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ส่ง เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ทักเข้ามานะครับ ฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับ Toyota Vigo Champ รถตู้นะครับ ตู้แห้งนะครับ ตัวนี้ก็ลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่ง หกพัน กว่าบาทนะครับ คันนี้ ภายในสวยนะครับ ภายในสวย ดูรูปเพิ่มเติมนะครับ ทักเข้ามา ตู้แห้งเพลาเดิมนะครับ ลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สาม สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่ง หกพัน กว่าบาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ มิตซูบิชิไททันนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ส่ง สี่พัน กว่าบาทนะครับ เครื่องดีเซลนะครับ สวยๆ เข้าสวนเข้าไร่นะครับ เอาไว้ขนของกันครับ ภายในสวยเหมือนเดิมเลยครับ